อ่าอย่าทำฉันเลยเอื้อ เฮ้ยอย่านะ อ่าไปก่อนดีกว่ามีคนเรียกแน่ ฮะ ไอ้พวกเรามารวมตัวกันดีกว่าและแผนการ มาหรือยังเนี่ย เออพวกมันมาแล้วตอนนี้ทำยังไงต่อเด เอ้ยอยู่นี่เองใช่แล้วครับพี่ใหญ่ เอ้ยไปดีก่อนดีกว่าเอาเอ้ยไปไหนกันล่ะ บ๊ายบาย ฮะ อี อย่าคิดว่าฉันไม่ อ้า เอ้ยเจ้านี่เป็นไรเนี่ยยิงหัวเลย ฮะ โอ้ เฮ้ยพลังปืนโอ้โหคืนเสียงอ้อเอ้ยพุ่งไป อ่ากดซ่วมเลยเออโอ้เฮ้ยอย่าไปกดไปลงว่าไม่ลงหรอกยิงเลเซอร์นี่ไงล่ะทุบหัวไป โอ้ เฮ้ย นี่เล่าร้องเหรอเอาหมัดไปเอาไปอีกเอาไปอีก โอ้ยฉันไม่เป็นไรหรอกนะเออทิมตา โอ้ พลังไฟ นี่ไงล่ะเออเดี๋ยวก่อน อะไรเหรอ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะนี่มันตัวปลอมนี่ อ้าวสวยแล้วไงเออ อ่าของจริงอยู่ข้างบนเว้ยสวยแล้ว โอ้ย โอ้ยเจ็บมากเลยหน้าจอเบลอ โอ้ย พี่ใหญ่ เออ เออ ตอนนี้ ทุกคนไม่เป็นไรใช่ไหม แต่ฉันไม่ไหวอีกแล้ว